เมื่อการมองไกลที่เคยชัดเจน แต่ทุกวันนี้กลับกลายเป็นการมองไกลของเราเบลอลง แน่นอนหลายคนอาจจะกังวลเป็นต้อหรือเปล่า เป็นโรคตาไหม ตาฉันเป็นอะไรทำไมถึงมัว พวกเราอย่าเพิ่งกังวล เพราะว่าเราไม่ได้เป็นต้อหรอก แต่มันเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าตาเราเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มมีปัญหาสายตาเข้ามาแล้ว ส่วนจะรู้ว่าเป็นสายตาอะไรนั้นก็ต้องเข้ามาตรวจวัดสายตาด้วยเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดที่แว่นอินเตอร์เพชรเกษม102ทุกการมองเห็นทุกปัญหาที่คุณเจอมาหาเราได้เลย เราจะแก้ให้ทุกอย่างที่คุณเป็นสำคัญที่สุดพลาดไม่ได้ พวกเราต้องรู้ไว้ว่าที่แว่นอินเตอร์เพชรเกษม102เขามีผู้เชี่ยวชาญเลนส์ progressive ประสบการณ์มากถึง 20 ปีเลย ไปฟังเคสนี้กันเขารู้สึกยังไงบ้างกับการได้วัดสายตาฟรีที่แว่นอินเตอร์
โชคดีมากที่ได้มาตรวจสายตาที่นี่ เพราะที่นี่ที่เดียวมีเครื่องรุ่นใหม่ ตรวจได้ละเอียดและแม่นยำมาก ใครที่รู้สึกสายตาเริ่มพร่ามัว มองไกลๆไม่ชัดเหมือนเมื่อก่อน แว่นอินเตอร์เพชรเกษม102ที่นี่ก็ได้ ที่นี่ตรวจให้ฟรี